สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องผู้บ่าวเหล่าลมพาเลาะ มื้อนี้เฮาสิพาไปเที่ยวอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ มื้อนี้เฮาก็สิพาไปเบิ่งวัดโคกมนนะครับ อยู่ที่อำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์เฮานี่เองนะครับ เพิ่นเฮ็ดวัดงามๆ นะครับ นี่อีเป็นพระพิฆเนศนะครับ เฮ็ดไว้ให้เฮากราบไหว้บูชานะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมาอีกหน่อยหนึ่งก็อีเป็นพระนาคปกนะครับ นี่โอ้ย สวยงามอีหลีนะครับ ร่มรื่นนะครับ เขียวขจีไปด้วยต้นไม้นะครับ อย่าลืมไปเที่ยวกันเด้อพี่น้อง ทางนี้เพิ่นก็สิเป็นจุดไว้ให้เฮ็ดบุญนะครับ จุดไว้ให้เฮ็ดบุญนะครับ มีพระนะครับ ไว้ให้เฮากราบไหว้นะครับ เพิ่นเฮ็ดสวยงามอีหลีพี่น้อง สำหรับตอนที่ผมไปนี่เพิ่นกำลังสร้างกำลังเฮ็ดนะครับ เสร็จแล้วคือสิสวยงามอีหลีพี่น้อง โอ้ย นะครับ เพิ่นสร้างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวมาชมกันนะครับ วัดโคกมนนะครับ บ้านโคกมน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นตำบลโคกมนนะครับ สำหรับอันที่เฮาอีมาเบิ่งมื้อนี้เนาะครับ เป็นแกรนด์แคนยอนเนาะ เพิ่นบอกว่าเป็นแกรนด์แคนยอนเมืองไทย แคนยอนเมืองไทยว่าซั่นนะ ก็อยากเห็นก็เลยมาแวะเบิ่งนะครับ เบิ่งเพิ่นปลูกต้นไม้งามงามพี่น้อง ลงมาทางล่างกับบรรยากาศร่มรื่นครับ เย็นสบายพี่น้องเอ้ย อย่าลืมมากันเด้อพี่น้องนะครับ เนี่ยย่างลงมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาก็สิมาพ้อพญานาคราชเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้งามงามพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เฮากราบไหว้บูชานะครับ พี่น้อง เพิ่นก็เอาน้ำแดงมาถวาย เอาผ้าเจ็ดสีมามัดนะครับ นี่ สวยงามเลยครับพี่น้อง อย่าลืมมากราบไหว้บูชากันนะครับ พอออกจากพญานาคราชนะครับ เฮาก็ย่างข้ามสะพานมาทางนี้นะครับ ข้ามสะพานมาอีกน้อยหนึ่งนะครับ เพิ่นจัดสวนได้งามๆ พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับ เพิ่นเฮ็ดดีดีก็ยังว่า มีโอกาสนะครับพี่น้องนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ วัดโคกมนนะครับ บ้านโคกมน ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วเฮาก็ย่างขึ้นบันไดมาทางนี้เนาะ ย่างไปทางใดก็พ้อแต่สีเขียวเนาะพี่น้อง พ้อแต่ต้นไม้ดอกไม้งามๆ นะครับ อันนี้ดอกอันนี้เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก็ล่ะ บัวสวรรค์เนาะครับ งามอีหลีครับนี่ ย่างมาพักหนึ่งก็ใกล้สิฮอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีแฮงเนาะ ปลูกต้นไม้งามอีหลี นี่ครับ อันผ้าดำๆ เพิ่นแอ้มไว้นะครับ เพิ่นน่าสิเฮ็ดสกายวอล์กเนาะครับ แต่ตอนนี้ยังบ่เสร็จสมบูรณ์เทื่อ ถ้ามีโอกาสนะครับ เสร็จสมบูรณ์ผมสิมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้เฮาก็มาย่างเบิ่งก่อนเนาะ เห็นเพิ่นบอกว่ามันสวยงามอีหลีนะครับ โอ้ นี่ครับน้ำตกนาคราชนะครับ สวยงามอีหลี โอ้ เพิ่นจัดสวนเพิ่นเฮ็ดได้งามอีหลีเนาะ นะครับ งามแฮงพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีเนาะ อย่าลืมมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ว้า เบิ่งครับพี่น้อง บัดเนี้ย ตรงที่เฮาสิมาเบิ่งเนี่ย โอ้ พี่น้องเบิ่งเด้อครับพุ้น งามแฮงก็ยังว่า บ่เคยเห็นเนาะ เขาต้องเอิ้นว่าแคนยอนเนาะเนี่ย ทางนี้มีน้ำตกพร้อมนะครับ น้ำตกน้อยๆ อยู่ทางพุ้น สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศรอบๆ ให้เบิ่งครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวมาชมกัน พู้นนะ น้ำตกอะ มาเที่ยวมาชมกันได้ครับ บ้านโคกมน ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาวเนาะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาจากทางห้วยสนามทรายนะครับ มาพ้อโคกมนนะครับ ก่อนที่ฮอดอำเภอน้ำหนาว นี่ครับ เก็บบรรยากาศรอบๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สวยงามอีหลีพี่น้อง อยากให้มาเห็นกับตาเนาะ งามแท้ๆ พี่น้อง มากันได้เนาะครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยครับ ช่องผู้บ่าวลาวลมพาเลาะนะครับ มีโอกาสดีๆ สิพาไปเที่ยวในที่ต่างๆ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ